นะครับรอคนดูแป๊บหนึ่ง โอเคเซ็ตเครื่องให้เรียบร้อยนะครับช่างภาพจับภาพ
สุดยอดเลยนะครับผมคู่นี้ Killer Whale น่าติดตามกันมากๆอ๋อมีการ set up ที่นั่งกันเกิดขึ้นนะครับ
ระวังอย่าเลยเส้นนะครับ โอเค
เอาเลยนะครับ
ฝากตากล้องนะลองถ่ายรูปไปก่อนครับแล้วเดี๋ยว
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับที่เข้าชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้าแข่งขันระหว่างทีม Killer Whale กับทีม Wipe Out นะครับผมมาดูได้เลยนะครับผมนะตอนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว กรรมการจะนับเริ่มการแข่งขันภายในไม่กี่วินาทีนี้เอง มากันให้เรียบร้อยครับผม
ครับพร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวนะครับ ไวเอาเลยเส้นมานิดนึงครับ
กรรมการนะครับสั่งไว้เอาโอ้โหมีการ
โอเค ตามสั่ง
มีรีโมทคอนโทรลในการบังคับนะครับผม
ไม่ต้องขยับตัวเลยโอเคนะครับ พร้อมนะครับ3 2 1ไปได้
เอาเริ่มแล้วครับ Killer Whale Killer Whale Killer Whale โดนไวเอากวาดนะครับโอ้โหรุนแรงนะครับโอ้โห
เอาเลย ครับโอ้ยไวเอามา
Killer Whale โหดมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ Killer Whale แล้วก็ Killer Whale กับไวเอาหน่อยนะครับผมก็สลับกันแล้วนะ
รอบแรกนี่
รอบแรกนี่โดน
ยังไม่ต้องงัดไม้ตายออกมาเลยใช้ท่าเดิมใช้ท่า เดิม
Killer Whale ก็นำไปแล้วนะครับ เอ้ย
โอเค
ไวเอาก็นำไปแล้วนะครับ 1-0 นะครับผม
Killer Whale ซ่อมอย่างด่วนเลยครับ
เป็นหนักนะครับ เป็นการบ้านที่หนักหนามากๆสำหรับ Killer Whale นะครับผมที่เจอไวเอากวาดนะครับสนามลงไปกองกันเลยทีเดียว โอ้ความนุ่มของ Killer Whale นี้ไม่สามารถทำอะไรกับ ไวเอาได้เลยนะครับผม
โอเคครับ
รอบที่2นะครับ
พร้อมนะครับพร้อมครับ3 2 1ไปครับ
เอาแล้วครับไวเอาไวเอาไวเอาทำอะไรไวเอาจะใช้ท่าไม้ตายหรือไม่โอ้ยไวเอาเตรียมถอยจะชนจะชนแต่ Killer Whale อยู่นิ่งๆนิ่งสยบขยับความเคลื่อนไหวโอ้ยเกิดการจะใช้ท่าไม้ตาย
เอาแล้วเอาเร็วไปเอากับไวเอา ไวเอา ไม่ชนครับไม่โดนไม่โดน เอาโอ้โห โอ้โห ลอดรูได้นะครับ
จะทำอะไรคิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Killer Whale ไม่ขยับเลยเอา
ไวเอาไวเอาทำอะไรโอ้ยไวเอาทำการตบแต่ไม่สามารถทำอะไร Killer Whale ได้
ตีนะครับ หัวโนเลยทีเดียว
ทำอะไรกันเกิดขึ้น
เอาละครับไวเอากลับไปตั้งลำใหม่
ไวเอาถอยหลังตั้งหลักถอยหลังตั้งหลักแล้วพยายามจะชน
วิ่งเข้าไป มันไม่ชนน่ะเอาไป
Killer Whale ไม่ชน มีการเล็งเกิดขึ้นมีการเล็งเล็ง
เอาแล้วไวเอากลับไปตั้งหลักที่ฐานตัวเอง
แล้วพยายามจะพุ่งไม่เป็นไรครับ
ตรงไปข้างหน้าเอา
โอ้ยมีการเล็งโอ้ยไวเอาเล็งใหญ่เลยไวเอาเล็งใหญ่เลย Killer Whale Killer Whale Killer Whale อยู่นิ่งดูอาการของไวเอานะครับ
เอา แล้วครับ เอาแล้วมันไม่ชนสักที
Killer Whale ไม่ยอมขยับ
เร็วๆครับ
Killer Whale ไม่ยอมขยับนะครับเวลาเรามีแค่1 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับ
ใช่ครับจะหมดแล้วนะครับ
การแข่งขันจะหมดแล้วนะครับถ้าท่านไม่ชนไม่ขยับนะครับ
เอาโอ้โห
Killer Whale ครับ Killer Whale จะทำอะไรไวเอาและไวเอาจะทำอะไร Killer Whale นะครับผมไม่ยอมทำอะไรกันเลย
ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวผมจะนับ 10นะครับ
จะนับ10แล้วนะครับถ้าไม่สามารถ
9
8
8 7 6 4 3 2 1หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับผม
และนี้เสมอกัน
เสมอ 1-1 นะครับผมเกิดการเอ็นดูเกิดขึ้นนะครับผมในบนสนามนะครับ
เสมอกันแข่งใหม่ครับก็คือตอนนี้เป็นยังเป็น
แข่งใหม่
1-0 อยู่
1 เท่าไอ้1-0 1-0 1-0เลยไม่ใช่1เท่านะครับ
1-0 ครับ ครับผม
ตอนนี้นะครับไวเอายังนำอยู่ 1-0 นะครับผมเป็นโอกาสแก้ตัวของ Killer Whale กันเลยทีเดียวความนุ่มของ Killer Whale จะทำอะไรไวเอาได้หรือไม่โอ้ยเกิดการ deform ของ Killer Whale
หน้า ตั้งนะครับ Killer Whale ตอนนี้
หน้าตั้งเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ย มีการจัดทรงกันเกิดขึ้น
โอ้มีการหัก ไวเอามีการหักงาขึ้นมานะครับ หักทิ้งมาเลยไหม
ดูท่า Killer Whale จะเอาความน่ารักโอ้
โอ้โห
เกิดการฉีกเสื้อเกิดขึ้นบนเวทีนะครับผม
ระวังระวังโต๊ะล้มนะครับ
เบ่งพลังนะครับตอนนี้ไวเอาเบ่งพลังฉีกเสื้อตัวเอง
เอาแล้วครับ ไวป์เอาเอาจริงแล้ว
นี่
เตรียมอาวุธเรียบร้อย เอาละครับ
เอาละครับ
พร้อมนะครับ 3 2 1 เริ่มครับ
โอ๊ยคิดแล้วเวล
เอาแล้ว
โดนโดนโดนโอ้ยยังโอ้ยหล่นไปแล้วนะครับรอบนี้นะครับเป็นคะแนนของเว็บเอาไวเอานะครับผม
หักเขาแล้วนี่สุดยอด
โอ้ยเป็นชัยชนะที่สวยงามของไวเอานะครับขอตบมือสองคนแล้วขอจับมือกันหน่อย สุดยอดนะครับ
สุดยอดไปเลยครับไวป์เอา
นี่ไวเอานี่ไม่คณามือให้กับคิลเลอร์เวลเลยนะครับผม สุดยอดเลยจริงๆ
สำหรับคนดูนะครับพื้นที่ทางด้านซ้ายยังว่างอยู่นะครับ
ว่างครับเอามาดูกันได้นะครับ
ได้เลยครับไม่มีใครนั่งละอารมณ์นี้สุดยอด
สุดยอดจริงๆในคู่ต่อไปนะครับขออัญเชิญ คู่ของ
เดี๋ยวขอกรรมการเก็บสนาม
ขอเก็บสนามนะครับ ไล่แมลงวันกับ จรวดนะครับขอให้หุ่นไล่แมลงวันกับจรวดมารายงานตัวหน้าเวทีหน้าบัดนี้เลยด้วยครับผม
ขอให้หุ่นไล่จรวดกับแมลงวันเอ้ย
ขอไล่แมลงวัน หุ่นไล่จรวดกับแมลงวันไล่หุ่นไล่แมลงวันกับจรวดนะครับผม
ไม่ใช่
โอเคตอนนี้หุ่นไล่แมลงวันนะครับมาประจำที่พร้อมกับจรวดนะครับผมคู่นี้ก็น่าจับตากันมากๆเลยนะครับ ด้วยความเป็นที่เป็น defensive กันทั้งคู่นะครับผม ถึงแม้ว่าจรวดจะเป็นชื่อของ offensive แต่มันก็ defensive กัน
โอเคครับ
เอาละครับ
เข้าสนาม
เชิญติดตั้งกันบนสนามได้เลยครับโอ้โห
ตั้งแล้วครับ
หุ่นไล่แมงวันมีอาวุธลับครับผม
รู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นด้วยนะ
แรงขึ้นนะครับไม่เหมือนกับรอบแรกนะครับหุ่นไล่แมลงวันไปดัดแปลงอะไรมา
ปัดไวขึ้นนะครับพร้อมหรือยังครับ
โอ้โห มี นี่มันเป็นอาวุธลับ
พร้อมนะครับโอเคนะครับนับสาม
โอ้ น่าจับตากันมากเลยครับคู่นี้
เอาละครับนับ3 2 1ไปครับ
เอาแล้วไล่แมลงวันจรวด
เอาละ นิ่ง
เอาอยู่นิ่งครับสนาม
จับเวลา
ทำยังไงกันทีนี้
จับเวลานะครับ
จะมีจับเวลานะจับเวลา
ไม่ให้แตะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับรอนะครับ
ไม่ได้ต้องรอให้ขยับครับ
รอไหมครับผ่านไปแล้ว15 วินาทีครับ
15วิ อาวุธลับของไล่แมงวันนะครับไม่สามารถทำอะไรจรวดได้เพราะไม่โดนนะครับผม
เรามารอดูกันนะครับ
คาดว่ารอบหน้าอาจจะ
เดี๋ยวจะมีแมลงวันโผล่มาครับแล้วก็โดนปัดไปนะครับ
มีแมลงวันผ่านมา ไม้ไล่แมงวันไม่สามารถปัดรังควานจรวดได้นะครับจรวดก็คาอยู่ที่
ผ่านไปแล้ว 30 วินาทีนะครับ
ไม้ไล่แมงวัน กรรมการกำลังจะนับหมดเวลาภายในไม่กี่วินาทีนี้แล้วนะครับผมช่างน่าเสียดายจริงว่ารอบนี้อาจจะเป็นการ
เสมออาจจะเสมอกันนะครับ40วิแล้วครับ
เสมอกันนะครับ 40 วิโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลย
20 จะหลังนะครับ
movement ที่เกิดขึ้น
ยังครับยังอาจจะมี
อาจจะมี
พอเหลือวิเดียวนะจะระเบิดก็ได้
อาจจะกระเด้งขึ้นมา
รอดู
เป็นท่าไม้ตายที่ต้องคาดเดากันเองนะครับผม
นะครับ 10 นะครับ
9
9 8
8 7 6
7 6 5
5 4 3
4 3 2 1 หมดเวลาเสมอกันครับ
1 หมดเวลาโอ้เสมอกันอย่างน่าเสียดายครับผมกับรอบแรกระหว่างจรวดกับไม้ไล่แมงวันนะครับผมรอบหน้านะครับคงจะต้องหาแทคนิคในการวางนะครับผมอาจจะหามุมอาซิมุตดีๆนะครับในการแทง มุมอาจจะ
ไม่ได้แล้วครับหยุดไม่ได้แล้วหุ่นไล่แมลงวัน
สงสัยว่าเป็นมุมอะไรนะครับ มันเป็นมุมที่ริวจะไม่ยุ่งนะครับผมยังไงซะก็ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองนะครับผมวางแผนในการวางหุ่นใหม่
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกหุ่นไม่ไล่แมงวันมันมี
ใช่ใช่ใช่
แค่4ก้อนครับตอนนี้เป็น8ก้อนแล้วนะครับ
อาจจะมีการเพิ่มนะครับ power นะครับเนื่องจาก power ไล่แมงวันไม่พอนะครับผม
V8 เลยทีเดียว
V8 โวลต์8
เอาละครับพร้อมไหมครับ โอเคเอาแล้วนะครับปัดโอเค อันนี้
เริ่มมีการจัดวาง formation ของเราของมอเตอร์ใหม่นะครับ
ทีมพร้อมนะครับ ทีมพร้อมไหมครับ เอาละครับ เอาละครับ3 2วางพื้นก่อนวางพื้นก่อน3 2 1เริ่มครับ
ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนโอ้ยมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหว
โอ้โห มีการขยับเล็กน้อย เล็กน้อยนะครับ
มีการดันกันเกิดขึ้นจรวดแรงดันจรวดจะสามารถปัดไม้แมงวันให้ตกจากได้หรือไม่
เล็กน้อยครับ มันจะทัน 1 นาทีไหมเนี่ย
น่าติดตามมากแต่การขยับเริ่มเอื่อยลงเอื่อยลงเริ่มเข้าจุดศูนย์นะครับผม ถ้าเผื่อเรามาดูกันที่การเคลื่อนไหวตอนนี้เริ่มเข้าสู่ศูนย์นะครับผมอาจจะเป็น infinity นะครับคืออยู่นิ่งเป็น infinity นะครับผม
พอไหมครับ
โอ้ย เราจะทำยังไงกับการเคลื่อนไหวนี้โอ้ยมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเฮ้ยเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจรวดกำลังดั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 นทำไมไหนจรวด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  ตบจรวดแต่ไม้ไล่แมงวันก็พยายามตบจรวดนะครับแต่จรวดก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยแม่คู่นี้นะโอ้ยมีการล้มคำรามเกิดขึ้น
โอ้ ผ่านไปแล้ว40 วินาทีนะ
น่ากลัวมากเลยนะครับแต่การเคลื่อนไหวนะครับรู้สึกว่าของจรวดนะครับจะไปไกลกว่าเพื่อนนะครับผมดูตาทางว่าภาษีตอนนี้จรวดกำลังจะนำนะครับผมแต่ทำยังไงไม้ไล่แมงวันยังไม่ยอมแพ้ครับคำรามเสียงใหญ่เลยแม่
เหลืออีก4 วินาทีครับ ผมว่าถ้าจะล้มเนี่ยต้องรอชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โหเราจะรอกันอย่างนี้โอ้มีการขยับถอยหลังนะครับจรวดดันใหญ่เลยแต่ว่า ไม้ไล่แมงวันก็ถอยเอาเกิดอะไรขึ้น
มันขยับเองออกมาครับแต่ว่าครับ
ขยับเองนะครับไม้ไล่แมงวันเริ่มท้อใจครับ
5 4 3 2 1หมดเวลาครับยังเสมอกันอยู่
4 3 2 1 กรรมการให้เสมอในรอบนี้อยู่นะครับผม
โทษทีครับ
แม่ ทำยังไงครับกรรมการ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราแข่งกันไปเนี่ยวันนี้ไม่จบ
ไม่จบ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้รอบที่3เป็น sudden death
โดยการ
โดยการ จับเวลา1 นาทีนะครับถ้าเกิดไม่มีใครตกจากเวทีก่อนเนี่ยเราจะนับว่าใครขยับจากจุดเดิมไปมากกว่ากัน
ถ้า
จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
คือซึ่งจุดระยะทางนี้จะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของกรรมการ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้บนกรรมการไว้นะครับกรรมการชอบกินไก่ทอดนะครับผม
ครับ ใต้โต๊ะอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อใต้โต๊ะอยู่ตรงนี้นะครับผมเมื่อวานนะครับกินอะไรนะบอนชอนบอนชอน
อาหารช้อนอร่อยมากครับอยากเห็นนะครับ
อร่อยนะบอนชอน อยากเห็นไหมพี่ข้าวเหนียวแพงนะ35 บาทโอ้ย
เอาละครับ
เอานะครับ
คราวนี้ต้องพุ่งแล้วล่ะครับถึงจะชนะ
ต้องเปลี่ยนแท็กติกกันนะครับผมถ้าใครอยู่นิ่งนี่อาจจะมีการแพ้ได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดเคลียร์ตกกันก็เราก็ยังนับอยู่นะครับก็จะชนะไปเลยนะครับ
โอ้เยี่ยม เยี่ยมเลยครับผมเพราะฉะนั้นขอแค่
ใช่
contact กันหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
แล้วเขี่ยให้ตกกระดานไป
ใช่
แหมมันช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะนาย
1 นาทีเท่านั้นเอง
1 นาทีเท่านั้นนะนาย
1 นาที เปลี่ยนเสียงกลับมาเหมือนเดิม
เปลี่ยนเสียงเป็นพี่ซิ่ว หุ่นผมใหญ่หุ่นผมสวยมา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 ดูหุ่นผมกัน ไก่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 
พอ
โอ้ย
เอาครับพร้อม
โอ้โหแท็กติกของไม้ไล่แมงวันนะครับผมดูท่าทางจะกลับมาแท็กติกสั่นเหมือนเดิมนะครับผม
จริงๆมันเหมือนแบตเตอรี่มากเลย
เออใช่ใช่ใช่ เออใช่
ทางด้านของจรวดนะครับทำการไขลานอย่างประณีตมากเลยนะครับผมเอาละครับจะเริ่มแล้วนะครับ
พร้อมไหมครับ เอาละครับ เอาละครับ วางลงไปครับอย่าล้ำครับอย่าล้ำโอเค นะครับ3 2 1ไปครับ
เอาแล้วครับไม้ไล่แมงวันครับโดนชนเข้ากับจรวดอย่างจังนะครับแต่จรวดดูเหมือนจรวดดูเหมือน
โอ้โห แต่ คราวนี้นิ่งครับ โอ้จรวดขยับไปนิดนึง
โอ้ยทำไมโอ้ยมีไม้ครับไม้แยงเข้าไปในจรวดแล้วโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันแยงเข้าไปลึกมากเลยโอ้ยนายจอร์จทำยังไงดีมันแยงเข้าไปอย่างนี้แล้วไม้ไล่แมงวันจะทำยังไงล่ะนายโอ้ยแย่แล้วจรวดพยายามดันครับจรวดพยายามดันแต่เหมือนไม้ไล่แมงวันจะถอยหลังนะครับโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้ยสั่นครับไม้ไล่แมงวันสั่นโอ้ยมอเตอร์ไหม้มอเตอร์ไหม้
อ่ะ โอ้ย เอาละครับเอาละครับ โอ้ ระวังมันระเบิดครับ
ได้กลิ่นมอเตอร์ไหม้นะครับผม
สุดยอดครับ
โอ้ สุดยอดจริงสำหรับนี้อาจจะเกิดการ overload เกิดขึ้นที่มอเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งของไม้ไล่แมงวันนะครับผม
เมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ30 วินาทีนะครับ
30 นาทีนะครับผมโอ้ยอีกนิดเดียวโอ้ยจะลุกมากเลย
อีก 30 วินาทีครับ
ผมตะกี้โอ้ยมอเตอร์
ตอนแรกเนี่ยตัวจรวดเนี่ยมันเดินทางไปไกลกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ตอนนี้ไม้ไล่แมงวัน
ไม้ไล่แมงวันไปแล้วครับเฮ้ยมีการขยับเกิดขึ้นครับ
แต่ เฮ้ยมีการขยับแต่ถ้าไม้ไล่แมงวันตกเวที
มีการขยับเกิดขึ้นครับ ใครจะพุ่งตกไปก่อน
แต่ดูเหมือนว่า movement ตอนนี้คือจะม้วนเข้าตรงกลาง
นะครับ เหลือเวลา 15 วินาทีนะครับ
การม้วนตรงกลางเวทีก็เกิดขึ้นเพราะไม้ไล่แมงวันไม่ยอมตกเวทีนะครับผม
เอาละครับ ไม่มีใครยอมใคร
จรวดก็ทำตัวเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของการโอ้ยมีการควงเกิดขึ้นโอ้ยน่ากลัวมากโอ้ยโอ้โหโอ้ยมันยังไม่ตายเว้ยไม้ไล่แมงวันยังไม่ตายครับผมพยายามสายสั่น 4 3 โอ้ยสั่นเลย 2 1 โอ้ยเฮือกสุดท้ายนะครับของไม้ไล่แมงวันนะครับแย่จรวดอย่างรุนแรงเลยทีเดียว
ออกมา นะครับ 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
กรรมการครับให้รอบนี้เป็นชัยชนะของ
จริงๆมันเฉียดกันมากนะครับแต่ว่า ทางไม้ไล่แมลงวันเนี่ยขยับมาจากตรงนี้ครับแล้วก็โค้งตีโค้งมาถึงตรงนี้ครับ
โอ้คือใช้จุดหมุนของจรวดคือใช้จุดหมุนของจรวดให้เป็นประโยชน์
ผมเลยให้เป็นฝ่ายชนะไป นะครับ
นี่นะครับ
จรวดมันพุ่งมานิดเดียวแล้วก็ถูกหยุดไว้โดย
หยุดไว้นะครับผมนี่คือการใช้ประโยชน์จากคู่ต่อสู้กันอย่างชาญฉลาดมากเลยนะครับกับไม้ไล่แมงวัน
หุ่นไล่แมลงวัน
โอเคนะครับ
อาจจะดูเฉียดมากแต่ว่าผมให้หุ่นไล่แมลงวันชนะไปในรอบนี้ครับ
อ้าวจับมือครับจับมือผู้เข้าแข่งขันจับมือครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับเยี่ยมมากเลย
รอบนี้นี่ ลุ้นกัน 3 นาทีเต็ม
ไม้ไล่แมงวันยังสั่นยังส่ายอยู่นะครับผมยังไม่ยอมหยุด
ไปซ่อมมอเตอร์แล้ว
ผมได้กลิ่นมอเตอร์ไหม้นะครับจากไม้ไล่แมงวัน ได้กลิ่นอยู่ โอเค แม่การแข่งขันช่างน่าตื่นเต้นนะครับคู่ถัดไป
โอ้นานกันลุ้นต่อไปเป็น ฟินเดอร์กับประการ
ด่านสุดท้ายโอ้ยคู่นี้นะครับสมไม่ทราบว่าใครจะสมน้ำสมเนื้อใครนะครับแต่น่ากลัวทั้งคู่นะครับฝั่งหนึ่งหัวแดงฝั่งหนึ่งหัวชมพูนะครับผม
สุดท้าย อันนี้แล้วนี่เอาละครับขยับได้ทั้งคู่แต่ครั้งนี้มันเลี้ยวหลบได้ไหม
มันเลี้ยวหลบได้ใช่ เลี้ยวเอง
อ๋อเลี้ยว
เลี้ยวเอง
อยากเลี้ยวก็เลี้ยวเองนะครับ
แต่ดูท่าทางบริเวณหวังผลของทางประกันด่านสุดท้ายที่จะกว้างกว่านะครับคุณหนุ่มเห็นว่าคู่นี้นี่อาจจะมีการพลิกล็อก
ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนใช่
จะต้องมีฝ่ายที่ชนะ
กับฝ่ายแพ้
และก็ฝ่ายที่แพ้
แน่อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูกันดีกว่า
โอเคครับ พร้อมไหมครับทั้งสองทีม 3 2 1 เริ่มครับ
โอ้โหเริ่มแล้วนะครับประกันด่านสุดท้ายนะครับไม่สุดท้ายนะครับโอ้ยเขาใหญ่เลย แพ้ภัยตัวเองไปนะครับกับเออร์ฟินเนอร์ในรอบแรกนี้นะครับผมน่าเสียดายจริงๆนะครับประการด่านสุดท้ายก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย เอ้าประการด่านสุดท้ายหลุดนะครับผม
ให้เวลาซ่อมแป๊บเดียวนะครับ
มาแล้วครับน่ากลัวมากๆเลยนะครับกับประการด่านสุดท้ายนะครับผม
การสุดท้ายนี่สวิตช์แบบแมนนวลแบบบิดเลยนะครับ
โอ้โหกรรมการนะครับยังไม่กล้าอยู่กลางเวทีเลยนะครับผมยังต้องหลบมาข้างเวที
โอเคครับ พร้อมครับรอบที่สองครับอย่าเลยนะครับ เอาแล้วเอา ประการจะหลบแล้ว ครับ3 2 1ไปครับ
เอาแล้วเออร์ฟินเดอร์จับเข้าคอทำยังไงจะเปลี่ยนจะทำให้เสียหลักได้หรือไม่จะทำให้เสียหลักได้หรือไม่มันก็ชนพื้นที่โดนตีขนาบเข้ามาเรื่อยๆโดนตีขนาบต้องเหลือพื้นที่อย่างน้อยลงแล้วน้อยลงแล้วพื้นที่น้อยลงแล้วไม่
ไปแล้ว เฮ้ยดัน
โอ้ยจบไปอย่างน่าเสียดายนะครับกับประกันด่านสุดท้ายที่ชนะในรอบนี้ไปนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับแข็งแกร่ง
การสุดท้ายชนะไป 2-0 ครับ
จับมือกันหน่อยผู้แข่งขันจับมือกันหน่อยขอเสียงปรบมือด้วยครับน่ากลัวจริงๆนะครับกับประการด่านสุดท้ายรอบหน้าใครเจอกับประการด่านสุดท้ายไปดัดแปลงกันมาให้ดีๆนะครับผมอ้าวคู่ต่อไป
เอาละครับต่อไป อันไตเติ้ลกับอนันดา
ดานะครับผมแหมคู่นี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ น่ากลัวในทางความสะอาดนะครับของช่องปากนะครับผม ถ้าหากรู้ว่าพี่ฮักเขียวนะครับกับลิสตอรีนสีเขียว จะเจอกันยังไงเรามาดูกัน
เตรียมบ้วนปากแปรงฟันกันได้เลย
โอ้ยพี่ฮักโอ้ยมอเตอร์เสียงโหดร้ายมากเลยนะครับของทางอนันดา
เอาครับเตรียมตัวให้พร้อมครับกรรมการไม่มีที่ยืนแล้วครับ
กรรมการเชิญครับกรรมการ
กรรมการต้องนั่งตัดสินแล้วครับ
โอเค
พร้อมนะครับ3 2 1ไปครับ
เอาละโอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับทาง อันไตตันด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนิดเดียวแค่เสี้ยววินาทีใครมีกล้องความถี่ความละเอียดสูงความไวสูงถ่ายกันได้ดีๆนะครับไวมากๆเลย
แมตช์นี้ จบในครึ่งวินาที ผมยังไม่ทันบอกเลย
โอ้โหขนาดอนันดานี่นะครับฟันขาวเยอะไปเลย
โอ้โห
เรามาดูกันรอบที่2นะครับการแข่งขันในรอบที่2 นี้
รอบที่สองผมว่าอนันดาต้องกระโดดหลบครับ
จะมีพลิกล็อกไหมโอ้ยมีการวาง formation ใหม่เกิดขึ้น
เอาละครับผมให้เวลาเตรียมตัวครับอนันดา
โอ้โห โอ้ยมอเตอร์แรงขึ้นเว้ยมอเตอร์แรงขึ้นเว้ย
เอาครับ พร้อมครับ3 2 1ไปครับ
อายาโอ้ ไม่มีการพลิกล็อกกันในคู่นี้นะครับ อันไตตันกวาดอนันดานะครับ ไปแปรงฟันที่บ้านไปซะแล้วนะครับผมข้าจับมือกันหน่อย
จับมือครับขอให้มือสะอาด
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ทำงานที่เรียกว่าการแปรงฟันนะครับ ชนะทุกสิ่งนะครับผม
โอเคคราวนี้เราเหลือ4ทีมสุดท้ายอย่างรวดเร็ว
สุดยอดต่อเลยไหม
เราจะให้ ต่อเลยดีกว่าครับโอ้โห แต่ว่าพร้อมกันหรือเปล่าครับสำหรับทีม
ทีมแรก
ไวท์เอากับหุ่นไล่แมลงวันหุ่นไล่แมลงวันนี่ไป
โอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
ส่ง
เป็นมอเตอร์อยู่ปะวะอ๋ออยู่นี่เหรอพร้อมเปล่า
โอเคนะครับสำหรับใครที่อย่าลืมนะครับว่าเรามี Popular Vote นะครับ ถ้าใครที่